ตรงนี้เขาเรียกว่าแหลมแท่นนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ติดกับบางแสนอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ มีเขาเรียกอะไรวะนักตกปลาครับ เซียนตกปลา จะมา ตกปลากันบริเวณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น หมายอีกหมายหนึ่งนะครับเนี่ยครับ รถจอดได้ตรงนู้นครับ ตรง แถวธงครับ แล้วก็เดินมาตามนี้ครับ เป็นจุดเช็คอิน แล้วก็เป็นหมายเดินมาได้เลยครับ เดินแบบที่ น้องคนนั้นเขาเดินนะครับเนี่ยเขาเดินแบบ เป็นจุด เขาบอกว่ามีปลาเยอะนะครับ มีปลาหมึกด้วยเขามาตกหมึกกันมาตกตรงนี้กันนะครับ ผมก็เลยพามาเดินดู ต้อง ค่อยๆเขากำลังตกอยู่นะครับเนี่ย นี่ผมก็ต้องไปทางเส้นนี้ ต้องเดินให้ดีนะครับ <laughs> ต้องเดินให้ดี มันเป็นหมายที่ค่อนข้างจะโลดโผนหน่อย นะครับ เราก็ต้องเดินค่อยๆเดินไป เดินตามเนี่ยครับอย่างนี้เลย เป็นหมายหนึ่งที่เขามาตกปลากัน เซียนปลาจะรู้จักดีครับเขาเรียกว่าแหลมแท่น เดินต้องมองที่เท้าด้วยนะครับ เผลอไม่ได้เลยครับ ถ้าเผลอหลุดไปเรียบร้อย นี่ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปถึง นี่ครับพี่ก็ได้แล้ว ก็จะเป็นปลา ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรมั่งไม่รู้ผมไม่รู้ นี่เป็นหมายหนึ่งครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เดินแบบ โลดโผนต้องเดินแบบว่านี่เขาปลากินแล้วมั้งครับเนี่ย <coughs> ครับก็เยอะนะเบ็ด มันเป็นแท่นอะไรกันไม่รู้อะ มา โลดโผนอยู่นะครับ ค่อยเดินไปเรื่อย มาต้องแบบ มีสมาธิในการเดินหน่อยนะครับ เดินมั่วไม่ได้เลยขัดขาตัวเองล้มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับแล้วก็มาตรงนี้ เป็นปลาอะไรครับพี่ นี่ครับ นักตกปลาครับมาได้เลย เป็นหมายหนึ่งนะครับ ที่เขามาตกกันนี่พี่ก็ได้ปลาครับ ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย นี่พี่ก็ได้ปลาด้วยนะ หน้านะ ก็โอเคนะบรรยากาศพี่เขา ดึงอะไรไม่รู้ปลาเปล่าไม่รู้น่ะ โน่นน่ะปลามั้งน่ะ เดี๋ยวรอลุ้นพี่เขา โอ้โห งอเหมือนกันนะ ดูว่าปลาอะไรก็ไม่รู้ ใช้ได้เลยนะครับ มีหมวกมีอะไรมาหน่อย ก็โอเคอยู่ ปลาอะไรไม่รู้ครับ มาแล้ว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  ปลาถุงปลาถุง อ๋อปลาถุง ไม่ใช่ปลาปลาถุงปลาถุง บรรยากาศใช้ได้เลยครับ โอ้ เซียนปลาเนี่ยครับหมายนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่มันเป็นแท่นอย่างนี้ครับเดินต้องระวังให้ดีครับเดินไม่ดีก็ อันตรายเหมือนกันนะครับ แต่มาตรงนี้ก็มามันก็จะเป็นแท่นใหญ่ๆครับ เป็นบันไดขึ้น นี่ครับนี่หมายนะครับที่เขาเรียกว่าแหลมแท่น จังหวัดชลบุรีครับ